อีฟ นี่ อีฟมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ทำไมฉันจะมาไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะ อีฟจะเป็นเจ้าของที่นี่ได้ยังไงนี่มันบ้านเก่าแม่เรา
ฉันรู้ ฉันเป็นคนซื้อต่อจากกีวีเองอะแต่มันไม่รู้หรอกว่ามันขายต่อให้ฉันเพราะฉันให้คนอื่นมาติดต่อให้
เฮ้ยนี่ก็แสดงว่า งั้นอีฟขายต่อให้เราได้ไหมอ่ะเราอยากได้บ้านหลังนี้มากจริง
ไม่อะ ฉันอยากเก็บไว้มากกว่า
เอ้า เดี๋ยว ทำไมอ่ะอีฟ บ้านหลังนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรกับอีฟเลยนะ ไปดูบ้านหลังอื่นเถอะหลังนี้เราขอจริงๆ
อยากได้บ้านหลังนี้จริงๆหรอ มันสำคัญกับแกมากเลยใช่ปะ
ใช่ บ้านหลังนี้มันเป็นความทรงจำเดียวของเรากับแม่
ฉันจะยอมขายต่อให้ก็ได้ แต่ว่า แกจะต้องเล่นเกมกับฉันหน่อย
เดี๋ยวนะอีฟ เกมอะไรอีกอ่ะ นี่ชีวิตเราพังกับเกมมามากแล้วนะ ไม่อยากเล่นแล้ว
เกมนี้ไม่ยากหรอก
บอกกติกามา
ฉันจะยอมขายบ้านหลังนี้ให้ ถ้าแกเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้ชายที่ดีได้
ดี ดียังไงเหรอ
ก็เป็นผู้ชายที่จริงใจให้เกียรติผู้หญิงไม่ทรีตผู้หญิงเป็นของเล่นหรือว่า sex object แล้วก็ไม่เข้าหาด้วยวิธีแฝง แล้วก็ แกเนี่ย หยุดจีบสาวด้วยมุกเสลอสักที
ถ้าเราทำได้นะเนี่ย นอกจากบ้านแล้ว เราจะได้อะไรอีกปะ
ฉันก็จะยอมให้แกเนี่ย จีบฉันอย่างเป็นทางการสักที แกทำได้ไหมล่ะ
เดียว งั้นรอดูผลงานเรานะ สวย
ฉันเหรอ
ท้องฟ้ามั้ง ก็ทั้งคู่นั่นแหละแซวเล่น